สวัสดีจ้า สแตนบ่าวต้นพาพี่น้องมาเลาะแหย่ไข่อีกแล้ว
เลาะท่งเลาะท่าคือเก่าพี่น้องมื้อนี้
จ้ะ เดี๋ยวนี้
หาแหย่ไข่มดแดง
ไข่มด ไข่ใหญ่ปนไข่น้อยตัวนี้
ฮังแรกเฮา
นั่นน่ะ
แต่แหย่ไปสองฮัง มีไข่ใหญ่อยู่พี่น้อง
มีใหญ่ปนน้อย ไข่ใหญ่ผสม
โอ้ ซูมเห็นบ่
ไข่น้อย เทเลย
เทเลยบ่สแตน
เทเลย
เทลองเบิ่งดู ไข่ใหญ่ปานใด ไข่ใหญ่สมบ่
ไข่ใหญ่ผสมไข่น้อย
กำลังเริ่มไข่ใหญ่พี่น้อง
แต่ว่าเทิงๆ ไข่ใหญ่หลายเติบอยู่มั้ง
ลุ้นกันรอบแรกเฮาสิได้หลายบ่ พี่น้อง มีไข่ใหญ่ผสมนำอยู่ แต่บ่หลาย ฮังอยู่สูงพี่น้อง ไม้สาวบ่ถึง รอบแรกเฮา ไป ลุ้นฮังต่อไปครับ ไปสิหมานบ่ แต่ย่างก่อนล่ะ มันไข่บ่ ฮัง
ไข่น้อย
น้อยบ่ เอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยเทเนาะ
ค่อยเท ยังบ่ทันได้หลายอยู่
เลาะลงไปสายนี่ล่ะพี่น้อง เทเบิ่งรอบสอง
รอบนี้ยังมีไข่ใหญ่
สองจะไข่น้อยบ่
แม่นบ่จ๊ะ
พ่อไข่ใหญ่บ่นะมัน โอ้ ยังหลายได้ไข่น้อย มันดำเข้าไปอยู่นำบ่
อันนี้มันแดงดำ
มันแดงดำ รอบสองเฮาจะได้ เทรอบสอง
มีแต่ไข่น้อย
ไข่น้อยหาได้หลายเด้อรอบนี้
จ้ะ มันเป็นแม่ไข่แดงอันนั้น แม่แดงอ่อน
ลุ้นไปเรื่อยๆพี่น้อง ลังแหย่ได้สองสามฮังหนึ่ง ลุ้นไปเรื่อยๆพี่น้อง ได้หลายบ่มื้อนี้ ฮังนี้มีไข่ใหญ่พี่น้อง ต้นนี้มี
ภารกิจ
ตามหาไข่ใหญ่เฮา พ้อแล้ว ต้นไข่ใหญ่
ภารกิจเราเจอแล้ว โอ้โห พี่น้อง
ต้องซูมบ่ได้ ย่างเข้ามาใกล้เอา พี่น้องเห็นบ่ โอ้โห บ่ โอ้ เด้งออกก็มี
เขาแน่บ่เขาแน่ละพี่น้อง
นี่ฮังเพิ่นหลายอยู่เพิ่น ฮังไข่ใหญ่ ฮังหางบ่ใหญ่เนาะสาวแตน แต่ฮังอะเปาะอะแปะ
ของใหญ่คือหน่อยแท้
ไข่ใหญ่ สิฮังน้อย นี่ต่ำๆ ฮังละประมาณ
แหย่บ่ได้ดอก เธอเฮาปวดจุกเอาเลย
จกเอา ตามกระจกเอาเลย โคก
โคก เดี๋ยวไป
ฟังเสียง
เจ็บกับคาบแล้วครับพี่น้อง
นี่ฮังน่ะ
จ้า
ข้างไป เข้าใกล้กัดเลยพี่น้อง ใกล้แต่อยู่ไกลๆ
กัดหัวกันหัวข่อย
เอาอยู่ เพิ่งแล้ว เทลองเบิ่งดูปัน ไข่ใหญ่ ฮังไข่ใหญ่เฮา หลาย ได้หลายปานใด โอ้ นี่พี่น้อง ไข่ใหญ่ ไข่เต่งมาแล้วนี่ ปล่อยแม่เพิ่นออกก่อน ไข่เต่งๆ พอจนได้เนาะสาวแตน ไข่ใหญ่
ภารกิจเรา
มาหม่องนี้บ่พลาดจักเทื่อ จักปี
สุปีอะโลด แม่ท่านตัดเก็บ
แม่มันออกกัน ไข่งามๆทั้งนั้น รอบนี้ เอ๊ะ เอ้า มีไข่ใหญ่สมแล้ว ยังอีกอยู่สองสามฮังพี่น้อง ต้นนี้ แตนจก เดี๋ยวอีกห้างนี้บัดนี้ ถ้าได้ไข่ใหญ่แล้วใหญ่สุหัง
มีน้อยมีน้อยก็ใหญ่
หังน้อยๆก็ไข่ใหญ่พี่น้อง ถ้าต้นเพิ่นไข่ใหญ่ แต่อยากมืดในฮ่ม
อยู่ในฮ่ม
ในฮ่ม สุดปลายไม้สาวพี่น้อง นี่มาต้นใหม่เลยเด้อพี่น้อง ยังไม่ได้เทอยู่
เอาบ่
เอาอยู่ จะไข่บ่ไข่ใหญ่ มาต้น
ไข่บ่ใหญ่ ไข่น้อย
อยู่ใกล้กันอยู่ หากบ่ไข่ใหญ่เด้พี่น้อง ถ้าอยู่คนละต้น
ใช่ล่ะ พระธาตุ
ธาตุอยู่หม่องเก่า เอ้ย เบิ่งดู
เด้อพี่น้อง น้อยผสมใหญ่ เพราะว่าเฮาเอาฮังใหญ่ไปผสมฮังของนอก ว้าว
เอาไว้โดนก็บ่ได้ เพิ่นสิ
เพิ่นสิแตก ไข่แตก
เพิ่นสิกัดไข่เนาะ จ้ะ นี่ได้ฮังสองฮังก็เทเลยพี่น้อง เพิ่นสิเหี่ยวใส่ เพิ่นสิกัด
อุ้มลุ่มเลยได้ถ้าแตก
แตกก็เสียเบิดเลยแล้ว ไข่ก็สิบ่งาม พี่น้อง เอาแม่ออกเรียบร้อยพี่น้อง ไข่เต็งมาแล้ว ไข่เต็ง รอบที่สี่ เทรวมกันเลยพี่น้อง นี่ หลายเติบเลยพี่น้อง ถ้าพ้อไข่ใหญ่นี่ขึ้นไวขนาดเลย แต่สิพอแล้วล่ะพี่น้อง ลุ้นกันอีกครับ ย้ายมาต้นใหม่แล้วพี่น้อง ว่าจะมีไข่ใหญ่บ่ต้นนี้ ฟังเสียงเอา หล่นบ่ คุบๆ บ่
โคกข้างนอก
อู้อู้ ไข่ใหญ่บ่
นี่ตูก็จะหมานไข่
ฮังนี่เด้ ใหญ่ๆ นี่ ฮังแล้วบ่ฮัง ต้นหวาย
ถืกทางเลยต้น
<laughs> โอ้ ดอกสะแบงหล่นเต็ม ปึ๊บ ไข่ใหญ่ก็แจ่มเลยเด้นี่ มันใหญ่บ่ อ้าวเทลองเบิ่งดูพี่น้อง ไข่ไงเพื่อที่พ่อจะได้ มองเก็บยากอยู่
อันนี้ แม่ร้วน
ปล่อยแม่เพิ่นออกพี่น้อง
ๆปล่อยแม่กัน เอาไว้เพิ่นไข่ แดงจังครึ่งเลยพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอาแม่ออกเรียบร้อย มีไข่ไงแกมอยู่พี่น้อง เป็นนางเหรอ รอบนี้มีไข่ไงแกม ฮะ รับสีเฮา หลายเติบแล้วพี่น้อง
เอาไม่อยู่พี่น้องนะ
ลมพัดป่ะโคนทั้งเทิง ไปไม่เศร้า ต้องกระถินลง เอ้พี่น้อง
เป็นหนักอีหยังพี่น้อง
ฮักตึกตึก เอาไม่เศร้าบ่ทนหรอก
โอ้ ยอดเลย ปล่อยแมวก่อน มันอยากห่างไปเลย โอ้แหน่ดอก
อะยะบ่รอบนี้ อะยะหรือเปล่า มีไข่ใหญ่หรือเปล่า
ไม่มีไข่ใหญ่พี่น้อง ไข่น้อย
เบิ่งแม่เพิ่น
แซ่บแซ่บแซ่บ เราปองหันได้ซ้ำไหนพี่น้อง
ยังไงพ่อต้นเดียวเนาะพ่อเตือน
มีไข่ใหญ่ต้นเดียวพี่น้องเอ่ย
มานี่ รอบนี้กับพ่อต้นอยู่ต้นหนึ่ง ไปเติม
พอไข่ใหญ่ว่าแต่สิได้ย่างไก่ย่างหาไข่ใหญ่เนาะบ่ต้นเนาะ
ครับกับพ่ออยู่มานี่ก็
แต่หาก
ยังบ่ทันหลาย
ห้างเพิ่นยังน้อยๆอยู่ ห้างเพิ่นยังบ่หลายอยู่
มันก็เปลี่ยนไม้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวพี่น้องเบิ่ง
ได้ทำไง
ลูกยอดของเฮามาเนี่ย
อันนี้พี่น้อง
ไข่ใหญ่ไข่เต็ง
ไข่เตียงเฮา ประมาณก้อยใหญ่หนึ่งอยู่ดอกเนาะบ่าวต้นเนาะ
โอ้ก้อยกิน3-4เฮือนก็ได้
อันนี้
มันครึ่งกิโลได้อยู่มั้ง
ได้อยู่พี่น้อง
ถ้าไปสั่งเบิ่ง เต็มพระถาดสวดโจโก้ พี่น้อง
คลิปแหย่ไข่มดแดงสาวแตนบ่าวต้นก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องสาวแตนก็ ขอบคุณ FC ทั้งไทยทั้งต่างประเทศนะคะที่เข้ามารับชมคลิปสาวแตนบ่าวต้นจ้าคลิปนี้สาวแตนบ่าวต้นก็กล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ พบกันคลิปหน้าครับ มาพวกเฮาสิหาหยังให้พี่น้องเบิ่งเนาะกินแบบบ้านเฮานี่ล่ะคลิป นำเสนอ แบบนี้
ช่วงนี้เฮาหาหยังแน่
จ้อมมดแดงแหย่ไข่มดแดงกับแหย่ไข่มดแดง
สลับสับเปลี่ยนกันไป
ตามฤดูกาลก็ว่าได้พี่น้อง ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับ
คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า เพิ่นเล่นอันนี้